ครับไหม
ครับ
จริง
จริง
ครับ
ครับ
ลูกใคร
ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะที่ทำเอา FC แฟนคลับถึงขั้นยิ้มตามกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างคู่พ่อลูกนะคะอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องโตเกียวซึ่งงานนี้คุณผู้ชมโอ้โหทำเอา FC แฟนคลับต่างก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะพร้อมกับคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้เดินทางไปรับน้องโตเกียวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะและงานนี้เองเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะให้ FC แฟนคลับได้ดูได้ชมนะคะในความน่ารักของน้องโตเกียวในครั้งนี้อีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะในบางช่วงบางตอนของการไลฟ์ที่ทำเอา FC แฟนคลับถึงกับยิ้มไม่หุบเลยนะคะนั่นก็คือทางด้านของน้องโตเกียวค่ะได้พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ถามน้องโตเกียวค่ะว่าครับไหมน้องโตเกียวก็ตอบค่ะว่าครับนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถามกลับค่ะว่าจริงไหมน้องโตเกียวเนี่ยก็บอกว่าจริงนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถามต่อค่ะว่าลูกใครน้องโตเกียวก็ตอบค่ะว่าลูกพ่อโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถามต่อนะคะว่าคนไหนพ่อเจ้าค่ะน้องโตเกียวนะคะก็บอกว่านี่ไงพร้อมกับชี้ไปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะจะน่ารักกันขนาดไหนเดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันค่ะ
ครับไหม
ครับ
จริง
จริง
ครับ
ครับ
ลูกใคร
ลูกพ่อ
พ่อชื่ออะไร
พ่อเจ้า
คนไหนพ่อเจ้า
นี่ไง
ว้าย ไม่ใช่หรอกมั้ง
พ่อบิ๊ก
เว้ย
และหลังจากที่คลิปดังกล่าวนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียลแล้วเนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนค่ะคุณผู้ชมต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะบางก็บอกค่ะว่าว่าวเก่งคือพ่อบิ๊กหล่อน่ารักน้องโตเกียวนะคะบางก็บอกว่าความน่ารักของเด็กอยู่กับพ่อบิ๊กก็น่ารักอยู่กับปะปีสันน้องก็น่ารักน่าเอ็นดูนะคะวงเล็บอย่าดราม่านะมองตามหลักความเป็นจริงไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมบางก็บอกนะคะว่าจำแม่นๆนะลูกพ่อชื่อบิ๊กชัดเจนพ่อบิ๊กนะคะบางก็บอกค่ะว่าเอ็นดูพ่อลูกถ้าได้อยู่ด้วยกันตลอดน้องอารมณ์ดีน่ารักนะคะหน้าเหมือนคุณพ่อเลยค่ะน่ารักพ่อลูกน้องๆมาอยู่กับพ่อบิ๊กน้องดูสดใสนะคะบางก็บอกค่ะว่าน่ารักเหมือนพ่อบิ๊กเลยรับไม่ไหวแล้วครับโตเกียวเพอแป๊บเดียวเป็นหนุ่มแล้วครับผมพ่อบิ๊กมารับเที่ยวหรอครับลูกรอเหมือนพ่อคุยก็เก่งนะคะบางก็บอกว่าโอ๊ยกูหัวสะท้อนเข้าใจถามลูกและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับนะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเข้ามาชื่นชมในความน่ารักระหว่างคู่พ่อลูกนะคะอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องโตเกียวกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกนะคะว่าคู่นี้เนี่ยโอ้โหน่ารักทั้งพ่อทั้งลูกเลยบางก็บอกว่าน้องโตเกียวเนี่ยนะคะคุยเก่งพูดเก่งเหมือนพ่อบิ๊กเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโมเมนต์นี้นะคะเรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับดูแล้วเนี่ยนะคะถึงกับอมยิ้มในความน่ารักระหว่างคู่พ่อลูกกันไปตามๆกันเลยทีเดียวละค่ะ